สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับช่อง Tuinui Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมากินนี่เลยทุกคน เฟิร์นเพิ่งเคยกินครั้งแรกนะคะ ก็คือปอเปี๊ยะชีสนะคะ
Okay.
กรอบมากทุกคน เดี๋ยวเราจะลองมากินกันเลยนะคะ น่ากินมากเลยทุกคน วันนี้มีผักแก้มนะคะ มีน้ำจิ้มแล้วก็มีน้ำโค้กนะวันนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปกินกันเลยค่ะ เดี๋ยวเฟิร์นจะยืดให้ดูชีสนะทุกคน ทำไมตอนเฟิร์นกินแล้วมันไม่ยืด แต่จริงๆแล้วมันยืดนะทุกคนดู ทำไมตอนเฟิร์นกินอันแรกมันไม่ยืดนะ โอเค เราจะกินในส่วนที่มันยืดกัน ไม่ยืดอีกแล้วทุกคน เป็นเพราะเหตุใด เดี๋ยวเรามาลองดูอันนี้กันนะคะ ว่าจะยืดไหม ไม่ยืดอีกแล้วทุกคน หรือต้องใช้มือยืด เดี๋ยวเฟิร์นจะลองใช้มือยืดอีกทีนึงนะทุกคน น่าดูดิใช้มือมันยืดแต่เวลาเรากินมันทำไมไม่ยืดอ่ะ เพราะอะไร ได้แล้วทุกคนยืดแล้ว เดี๋ยวมาดูความหวังของหมู่บ้านอีกหนึ่งอันนะคะ ว่าจะยืดหรือเปล่าตอนเวลาเรากินนะคะ เมื่อกี้ยืดแล้วนะทุกคน ได้ทุกคนยืดอยู่นะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็ อร่อยมากเลยทุกคน ก็แปลกใหม่สำหรับเฟิร์นนะคะ เพราะว่าเฟิร์นเพิ่งเคยกินครั้งแรกนะคะ ปกติก็เป็นปอเปี๊ยะธรรมดาเลยเนาะ วันนี้ก็แบบให้มาดูแบบชีสกันนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูอีกหนึ่งรอบ กินแล้วมันไม่ค่อยยืดไม่รู้เป็นไรนะทุกคน แต่ถ้าใช้มือยืดเลยอะ่ะ มันจะยืดนะ นี่เห็นไหม นี่ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Tuinui Channel ด้วยนะคะ ใครอยากให้ทำอะไรนะ สามารถอยากให้ทำอะไร อยากให้กินอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเฟิร์นไปแล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย